คุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ค่ะออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่อดีตลูกสะใภ้อย่างแอฟทักษอรนะคะเจอความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแอฟทักษอรด้วยนะคะที่ได้มีการสูญเสียคุณพ่อค่ะหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยป่วยนะคะรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งค่ะมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรนะคะซึ่งทางทีมข่าวไทยนิวส์เองต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ของคุณพ่อคุณแอฟด้วยค่ะโดยกำหนดการนะคะก็คือการสวดอภิธรรมศพค่ะของนายอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญนะคะคุณพ่อของสาวแอฟทักษอรเนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 ค่ะรดน้ำศพก็คือเวลา 17 นาฬิกานะคะจะมีการสวดอภิธรรมเนี่ยก็คือ 18 นาฬิกา 30 นาทีค่ะต่อมานะคะก็คือวันจันทร์ค่ะวันที่ 3 ตุลานะคะไปจนถึงวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2566 กันเลยค่ะก็จะมีการสวดอภิธรรมศพนะคะเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีค่ะรวมถึงวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 นะคะก็จะเป็นพิธีฌาปนกิจค่ะเวลา 16 นาฬิกา 48 นาทีนะคะซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์เองค่ะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะหลังจากที่อดีตลูกสะใภ้อย่างแอฟทักษอรค่ะเจอการสูญเสียนะคะทางด้านของคุณปู่ไพวงษ์ค่ะก็มีการออกมาโพสต์เป็นคลิปของหลานสาวนะคะนั่นก็คือน้องปีใหม่นั่นแหละค่ะเป็นการส่งกำลังใจให้กับครอบครัวภักดิ์สุขเจริญด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางทีมข่าวไทยนิวเองเนี่ยก็อยากจะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแอฟทักษอรด้วยค่ะ